มีใครอยู่หรือบ่ อืมมองมุมไหนถึงจะได้วะ อืม เออ ก็ว่าอยู่ทำไมทำไมรู้สึกแปลกๆไปไหม ไม่ปิดเองบ่อยจังวะ มาลองดาบัสเตอร์กันน้องใหม่ three two one go shoot สมให้เป็นเบย์แบบสมดุลน้อยแต่ดีดแต่แรงดีดเยอะ นั่นก็คือดราบัสเตอร์นั่นเอง three two one go shoot three two one go shoot และนี่ก็คือดรานบัสเตอร์ ถ้าดูแค่แบบมาสนใจสติกเกอร์บางคนอาจจะคิดว่าเนี้ย อะไรแบบเนี้ย นี้อะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นของแท้ใช่ไหมแต่ความจริงของปลอมหมดเลยที่เห็น ว่ามันยังมีคนมาตัว three two one go shoot และนี่ก็คือ ซี เอ็กซ์ ตัวแรกในชีวิตของผม ดานเบฟ แต่ซื้อสีฟ้าฉลองสองพันซับ แต่ก็ลดมาเหลือ แค่หนึ่งพันซับกว่าแค่พันกันพันเก้ากว่า มันจะกลายเป็นดิสแฟตอยู่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์วัดอะ ถ้าบิดอีมันอยู่นะก็ดี ลองตามตามซอสใหม่สิ ออกลายก็ นี่ก็คือด่านซอสผู้ดีดีนะครับเอาขายว่าเอาออกอีกไอ้ บทคำสิว สวัสดีครับ อยากให้ตัวอะไรเจอกับตัวอะไรครับตอนนี้ คอมเมนต์มาเลยครับ น้องทำไมชอบคอมเมนต์ไม่ขึ้นวะ มางั้นเดี๋ยวเรา เราดันเดกเกอร์ก็ได้ รานซอสกับดานเดกเกอร์ ที ทู วัน go shoot ที ทู วัน go shoot วิซาลอสเป็นฟินิชครับ คู่ต่อไปขอเป็น วิซาลอสกับ Impact Deck แล้วกันนะครับ ใส่ที่ชื่อ Sting Launcher ของ Phoenix Wing Ready Set three two one go shoot Ready Set three two one go shoot สวัสดีครับวันนี้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ อันนี้คือ เอา อะไรวะโอเคได้ไหม Three two one go shoot Three two one go shoot และผู้ที่ชนะไปในครั้งวันนี้ วิสารัตตัวเมตาสุดตึงที่ใครๆหลายคนก็ต้องมีติดบ้านไว้ ผู้ต่อไป วิสารัตปะทะดานเบฟ ผมจะต้องช่วยวิสารัตก่อนทุกตาเพราะว่าวิสารัตอยู่นานสุด ผมนี่คือสิ่งที่ผมงงที่สุดตั้งแต่ผมเล่นเบเบดมา Sting Launcher เขียนว่า X Y Launcher เราจะมาทดสอบวิสาดล็อตคอมโบ กับ อืม ก็ยังไม่เคยแข่งก็จะมี ทรานซอสหน้าเก่า แต่ละเช็ดใหม่ เจ็บ Extreme Dash Dragonic Drake Zero ใครจะเป็นฝ่ายชนะ คือผมครับตามบัสเตอร์หน้าเก่าตัวเมตามาก่อนที่มีติดบ้านกับเช็ด หนึ่งศูนย์สีฟ้าบางคนที่คิดว่าสามหกศูนย์แต่ความจริงมันคือหนึ่งหกศูนย์ กับ Excel เก่าโอ้โห ไม่ยอมผมไม่ยอม three two one go shoot ผมจะแค่แค้นให้วิสาล็อต บอกครับแก้แค้นที่ตัวเมตาสุดแล้วมา Third Battle three two one go shoot ดรัมบัสเตอร์กับวิสาล็อตอีกแล้ว ตอนนี้ดรัมบัสเตอร์ทำไปแล้วสองแต้มครับ Extreme Dash Dragonic Drake Zero ตอนแรกว่าพรุ่งนี้จะไปเล่นบ้านเพื่อนแล้วไลฟ์สดสักหน่อยแต่พ่อแม่ไป เรียบร้อยครับ ต่อไปดรัมบัสเตอร์ปะทะดรัมบัสเตอร์ <laughs> จีวันโกชูด อ๋อ ออกลายอีกเออ งงเหมือนกันดรัมบัสเตอร์หนึ่งหกศูนย์ เอ็กเซลปะทะดรัมบัสเตอร์หนึ่งหกศูนย์บอล Already เสร็จรวมแล้วบอกก่อนนะ three two one go shoot What the heck ไฮมีใครเห็นมั้ยปรากฏว่าดรามัสเตอร์ออกลายอันนี้ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ ออกลายไปเองนะครับ และนี่คือน้องใหม่ผมบอกเราในวันนี้ อืมเงาวิ่งวับเลยเราจะเอาน้องใหม่ครับ ลองมาเจอกับรุ่นเก่าที่อยู่มานานสุดครับ อย่างดรานซอสมากดีกว่า เอาเป็นดรันเบรเกอร์แล้วกัน แต่มันก็ไม่ได้อยู่นานหรอก งั้นเอาเป็นดรันซอสตามโมซูนแฟตแล้วกัน เพราะว่า ไม่เรียบร้อยทุกคน เออ เออเบสบอลนะครับ ไม่ดิแบตแบตบิดแบตบอลแบตแฟตบอลฟอร์ดบิดฟอร์ดแล้วกัน three two one go ชูดเจอกับรัมสเตอร์น้องใหม่นะครับ go shoot เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมอยากลองใหม่อยากลองชูตามบัตเตอร์แบบสุดแรงว่ะทุกคน three two one go shoot นี่ดรามาสเตอร์พอ three two one go shoot อยากไปวิสาวัตแล้วครับน้องใหม่ชนะกูก็หาวิสัทแล้วแต่ทุกคนมันก็ได้แบบนั้นขอย้ายไปหาวิสัทสักครู่วิสัทเจอแล้วอ๋อนี่ไงเจอแล้ววิสัทแล้วแมตช์นี้ผลสรุปว่าดูรันซอสแพ้สปีดฟินิชนะครับ อยู่มานานสุดแต่แพ้สปีดอะไรวะ ต่อมาครับดูรันซอสพี่ใหญ่สุดที่อยู่มานานที่สุดในบรรดาแก๊งนี้ ทีทูวันปะทะกับวิสาลอตครับ ทีทูวัน go shoot Extreme Dash Dragonic Drake S ผมอยากให้มันยึดจุดกลางตรงนี้เอาไว้ทุกคนนานซอสเริ่มเสียเปรียบแล้วส่วนวิสาลอตคงอยู่ปกติ ขอแค่ไม่ชนอะไรมากก็พอ ปรากฏว่าน้องใหม่แก่งเกินแก่งเกินบรรยายครับ และนี่ก็คือ Sting Launcher ที่ผมภาคภูมิใจ แต่ด้านเขียนว่า X Rider Launcher อะไรว่าผมงงไปหมดแล้ว อ่านี่ไง ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นของเล่นค่าย V Super X นะครับ ผมเอามา อีกรอบครับ Impact Deck กับวิสัทรถผมไม่ยอม Impact Deck ผมอะไม่ยอมกับ Impact Deck ว่ะ Three two one go shoot Extreme Dash Dragonic Drive Dash Dragonic Drive Extreme Dash Dragonic Drive การมัน Impact Deck อย่าไปยอมแพ้หรอก มา Impact Deck ผม Impact Deck pass spin finish วิสัทลอชนะ Three two one go shot Three two one go shot Yes Impact Deck ชนะแล้วเว้ยทุกคน Impact สมชื่อเว้ย และนี่ก็คือเบเบ้ทุกตัวณปัจจุบัน และขอยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการ วิสาทลอสและดรามัสเตอร์เข้าสู่แก๊งผมอย่างเป็นทางการครับ แก๊งเดอะเบียว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ และเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้า See you guys bye. Pew.